พี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
ขโมยเหรอขโมยอะไรเรา
ไอ้นี่ ไปทะเลาะกับสามีมาที่ไหนเนี่ยฮะทำไม
ไปเลย
ขโมยอะไรมาจัดของมาจัดของ
อาจารย์คะทุกทีจะเห็นมาข้างหลังใช่ไหม
เอ อ
วันนี้มาข้างนี้ก็เลยนึกว่าขโมยเข้าบ้านไง
ไม่เป็นไรเปลี่ยนบ้างแต่ว่าตอนนี้มาต้อนรับคุณผู้ชม
มาจัดของ
อ่ะ
กันไหมคะ
เอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
จะจากกับพวกเราเหมือนเดิมในรายการ
รับ
สมาคมเมียจ๋า
อ๋อ
ลืมอะไรไหมคะวันนี้วันอังคารอาจารย์ช้าง
อ่า
มาขโมยอะไรบ้านเขา
อ่านะครับ
วันนี้มาทำไมยังไง
มาทำไม
ตาม
คะ
มาทำอะไรคะเนี่ย
ตามสัญญาที่คุยไว้แล้วนะครับ
ว่า
อ่า
ว่าจะมาจัดเต็มเรื่องสัตว์มงคล
เพราะวันนี้มีอะไรเนี่ยมาให้พวกเราอ่ะดูบ้างจัดเต็มแบบที่เคยสัญญาไว้หรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
คุณหนิงขอดูเนี่ยต้องให้ดูก่อนเลยมังกรมังกร
มัง
อ่า
โว้ย
มาดู
นี่
มาดูมังกร
อันนี้เด็ดแน่นอนนะครับ
มังกรตู
สรรพคุณเนี่ย
อ่า
อ๋อสวยเชียว
ไม่ต้องพูดถึงเลยมีความสามารถพิเศษมากมังกรเนี่ย
ความสามารถยังไงคะ
ยังไงอะคะ
อ่าเราเห็นแบบเหาะเหินเดินอากาศ
อ่
อ๋อ
อ่าลงไปในน้ำก็ได้ดำดินก็ได้นะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลที่บ่งบอกถึงเรื่องของอำนาจวาสนาเวลาการใช้งานหรือว่าเวลาตั้งเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่า
า อ่า อืมตั้งยังไง
เขาตั้งยังไงดีนะครับคือมังกรเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจร้านค้านะครับหรือว่าคนที่ทำงานก็ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็จะมีตำแหน่งที่แนะนำนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าสมมติเรานั่งทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเรา
อันนี้หมายถึงออฟฟิศใช่ไหมคะ
ออฟฟิศโต๊ะทำงาน
ตั้งเข้าหรือตั้งออก
หมายถึงว่าถ้าเป็นโต๊ะทำงานในบ้านในส่วนของโต๊ะทำงานก็ก็วางได้ด้วยเหมือนกัน
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ได้เหมือนกันสมมตินี่เรานั่งผมนั่งทำงานอยู่ซ้ายมือของผมคือข้างนี้
อ่า
อ่านะครับก็สามารถมาวางไว้ทาง
เอาไว้ข้างซ้ายมือ
วางเข้าตัววางเข้าตัวหรือเปล่า
อ่าวางวาง
เอาเอาเอาหัวมังกรหันหาเราใช่ไหมคะ
เอ่อ หัวเนี่ยไม่ซีเรียสเพราะว่ามังกรแต่ละแบบเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมังกรที่กลับมาคาบเขาเรียกว่าเป็นคาถายู่อี่
ท่าทาง
ค่ะ
หัวมันก็จะหันกลับมาจะมีแบบที่หันออกไปข้างหน้าก็มีนะครับหรือ
โอ้
แค่ขอให้อยู่ข้างซ้ายมือ
ซ้าย
ข้างซ้ายมือ
ของผู้นั่ง
ซ้าย
ของ
นะครับ
อ่า
ผู้นั่งนะคะ
ต้องต้องวางเฉพาะโต๊ะทำงานหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนก็ได้
ของผู้นั่ง แนะนำเป็นโต๊ะทำงานดีกว่า
อ่าสมมติ
ประตูบ้านเรา
นี่ประตูบ้านเราเปิดเข้ามาหน้าหน้าบ้านอยู่ไหน
อันนี้นะบาน
อันหน้าบ้านอยู่ทางนู้น
อ่ะ
ซ้ายมือของบ้านคือทางด้านนี้ก็เอามังกรเนี่ย
นี่ไง ว่านะอ่าไว้ข้างในฝั่งนี้
อ่ามาไว้มาไว้ทางฝั่งซ้ายมือด้านนี้อ่
อ่
อ่า
า
าโอเค
เออต้องไปหามาไว้ที่บ้านบ้างเนอะอยากให้
อ่ะแล้วถ้าวางไว้ตามพวกทิศอื่นของบ้านมีทิศอะไรบ้าง
ก็จะมีทิศตะวันออกเนี่ยสามารถไว้ได้เขาจะเป็นการส่งเสริมโชคของคนที่เป็นแบบ ผู้ชายในบ้านอ่าหรือว่าบ้านไหนที่แบบมีลูกชายเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
เออเออเอ๋มี
ตั้งมังกรก็ทำให้แบบมีพลังมีความฉลาดมากขึ้น
เอามาเอา
แต่
อ่า
เออ
มาเอามา
แต่หมายถึงว่า
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนเนาะ
เออเอามาเอามา
แต่หมายถึงว่าถ้าพูดถึงลูกชายเนี่ยต้องอยู่ทิศตะวันออกนะ
เอาเอาเอา
ทิศตะวันออกอ่า
ทิศตะวันออกค่ะ
จริงมังกรกับหงส์ก็มักจะอยู่คู่กันไหมคะ
มาด้วยกัน
คู่กันคู่กันนะครับ
มาด้วยกัน มันมันมีตำนานหรือว่าจำเป็นจะต้อง
อืม
จริง
คู่กันหรือเรื่องเล่า
จริงๆสองอย่างเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งหยินและหยาง
อืม
มังกรเนี่ยคือหยางคือความคึกคักคือพลังคือแสงสว่าง
ค่ะ
อืม
หงส์เนี่ยก็เปรียบเสมือนของความเป็นหยินนะครับมังกรเนี่ยเหมือนผู้ชายเมื่อกี้เราบอกว่า
อืม
หนูผู้ชายหงเป็นผู้หญิงไง
อา
หง่เหนือมังกร
อ่าโอ้ดู
อ่ะไปดูหงส์กัน
อินอ่าไปดูหงส์กันหงส์เนี่ยก็เป็นเป็นตัวแทนในหลาย
อ่า
ๆ เรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของความรักแล้วก็
อืม
หงส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่แบบ ชีวิตเนี่ยจะมีคู่แค่ตัวเดียว
คู่เดียว
ต้องติดกันอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าแยกกันได้
อ๋อไม่ไม่จริงๆจริงๆมีหลายแบบตอนนี้เขาก็ทำให้มันดูสื่อถึงเรื่องของความรัก
ความรัก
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 เพราะว่าเป็นรูปแบบ
รูปหัวใจเนาะ
เหมือนน้ำแข็งในงานแต่งงาน
หัวใจ ใช่ใช่ใช่ที่แกะแกะ
เอออย่างนั้นแหละ
แกะแกะสลักแบบนี้นะครับดัง
เออ
อ่ะ
นั้นใครที่แบบเรียกว่าถ้าเป็นโชคเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตแต่งงาน
อ่ะ
ต้องไว้ที่ไหน
เนี่ยนะครับ ก็จริงๆในห้องนอนก็เหมาะนะครับ
หัว
ตรงไหน
ในห้องนอน
เตียง
ตรงไหน
เอ่อเขาก็จะมีทิศเหมือนกันนะก็คือทิศทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดี
อ่า
ทิศตะวันตกเฉียง
ตะวันตกเฉียง
ก็เหมือนทิศที่
ใต้
ใต้
เราวางรูปคู่รักเราใช่ไหม
ใช่
อ่
อืมทิศตะ
ใช่
า
วันตก
นะครับ
หัวเตียงเหรอ
เฉียงใต้
หัวเตียง
อ่า
อาจารย์
ไม่ไม่ต้องอยู่แต่ละห้องเพราะหัวเตียงทิศไม่เหมือนกันให้ดูทิศเป็นหลัก
อ๋อเขาบอกถ้าวางหงคู่ไว้ในห้องเยอะๆเนี่ยจะได้ลูกชายเยอะจริงเหรอ
อืม
มันอาจจะเป็นโชคในเรื่องของการมีบุตรได้ด้วย
อ๋
อ่า
อืม
อ
อาจารย์แล้วมามา
เอาไปดู
อ่า
มา
ต่อ
ม้านะฮะม้าอ่ามาถึงอ่าเหยียบเงินนี่นี่เป็นถุงเงินเลยนะครับก็ถือว่าเป็น
มา มาเหยียบเงิน
อือฮึ
ของมงคลที่เราบอกนะครับว่าในเรื่องของความสำเร็จนะครับจะเป็นอันนี้เป็นแบบตัวเดียวนะบางที่เนี่ยเขาเป็นที่เป็นตัวตัวแบบนี้แปดตัว
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ก็มีนะครับแต่ว่าวิธีการตั้งเนี่ยด้วยความที่ม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไหว
ฮะ
นะครับไม่ควรจะวางอยู่ด้านหลังในการทำงานสมมติว่านั่งทำงานเนี่ยบางคน
อืม
อ่าฮะ
เอาไปวางไว้แบบ หลังโต๊ะทำงานนี้ไม่ได้
อ่าอือฮึ
ค่ะ
อืม
หลังโต๊ะทำงานมันควรจะนิ่งๆเรียบๆมากกว่า
อือฮึ
ส่วนใหญ่คนชอบไปวางบนแบบเขาเรียกที่ชั้นหลังโต๊ะทำงานที่เป็นที่จัด
นะครับ เอ่ออะไรเงี้ย นะครับจริงๆควรจะอยู่ด้านหน้า
โต๊ะเออ
ค่ะ
ของเรานะครับบริเวณที่ทำงานนะครับหรือว่าบริเวณทิศใต้
อืม อืม
ของห้องของเราในห้องทำงานเพราะว่าจะ
ทิศใต้
ใต้
ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จแต่ว่าฝากนิดนึงคือว่า
อ่า
อย่าลืมว่าเราย้ำกันว่าคนที่เกิดในปีชวด จะเป็นปีอ่า
ไม่ควรมีม้า
ไม่ควรมีม้า
หรือถ้าเกิดสมาชิกในครอบครัว
หมา
ปีชงกันเนาะ
เกิดในปีชวดเนี่ยอ่าก็
ก็ไม่ควรมีม้า
ก็ไม่ควร
ก็หลีกเลี่ยงไปหาแบบอื่นตั้งดีกว่า
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
ต่อไปนะคะเป็นคล้ายๆสิงโตแต่ว่ามีปีกด้วย
อ่า
อ่านะครับ
เรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้ก็คือปีเสียถือว่าเป็นของมงคลที่มี
ค่ะ
ความเป็นลูกครึ่งหลายอย่างนะครับมา
ลูกครึ่งอะไรบ้าง
มาจากเท้าเป็นสิงโตนะครับลำ
อืม
อืม
ตัวเนี่ยเป็นกวางปีกเป็นนกนะครับตัว
อืม
หน้า
ศีรษะเนี่ยเป็นมังกร
มังกร
หลาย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 ๆสัตว์หลายๆชนิดอะเนาะ
คืออะไรแต่ว่าที่เด่นที่สุดเนี่ยก็คือเป็นของมงคลที่ไม่มีทวาร
อืม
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 อ่าในฮวงจุ้ยก็บอกว่าเป็นของมงคลที่แบบกินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ถ่าย
ไม่ไม่ให้ออกเออ
อ๋อมีแต่ว่ามีแต่เก็บเงินแต่ว่า
ใช่ เมื่อเงินเข้า
อ้าว
เงินไม่รั่วไหล
มานะครับ
แล้วไอ้แบบที่มันตั้งโต๊ะกับแบบที่เราเอาห้อยกระเป๋าห้อยโทรศัพท์คือ
เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยแตกต่างกัน
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแบบตั้งโต๊ะเนี่ยก็จะ เสริมในเรื่องของโชคที่เกี่ยวกับการเงินของเรา
อืม
ค่ะ
เงินเงินทองทองอะไรแบบ
อืม
เงินเข้าไม่ออกอย่าง
นี้ นะครับมันจะมีแบบที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบที่เป็นคู่ก็มีนะ
อืม
อ๋อ
บางทีเรามาตั้งเขาก็ตั้ง
ตัวเมียกับตัวผู้เหรอ
แล้วเขาจะเอาเงินเงิน
คู่กันแต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำหลายคนก็
ไม่ควรไม่ควรเหรอ
ไม่ควรเอาเงินวางเหรอ
ชอบแบบเอาแบงค์ไป
เออ
คือปากปีเสียจริงมันควรจะแบบ
ก็อาอา
โล่งๆ
โล่ง
อาหลัง
โล่งๆมากกว่านะครับ
แล้ววางไว้ที่ไหนคะ
อ๋อ
เวลาตั้งก็ให้เห็นเห็นประตูเข้าบ้านเนี่ย
ค่ะ
อ่า
สมมติว่าเนี่ยประตูบ้านของเราฮะก็ตั้งปีเสียให้เห็นประตูบ้าน
ด้านไหนก็ได้
ชัดๆนะคือเปิดประตูมาปุ๊บเห็นหน้าปีเสียแบบ
ปีเสียตรงเลย
เออ
นี้เลยนะครับแล้วก็ปีเสียเนี่ยเป็นลูกของมังกรธาตุน้ำเวลาตั้งเขา
ให้ตรงประตู ค่ะ
อืม
ต้องให้มีเหมือน
มีน้ำแก้วน้ำ
น้ำแก้วเล็กๆเนี่ย
อืม
อ๋อ
วางอยู่ข้างหน้าด้วยเหมือนกัน
ที่เห็นอยู่นี้นะคะแค่น้ำจิ้มเท่านั้นค่ะวันนี้
อืม ค่ะ
อืม
นะคะอาจารย์ช้างนะคะจะจัดเต็มนะคะเรื่องสัตว์มงคลเสริมเฮงอีกเพียบนะคะห้ามพลาดค่ะ
เป็นเป็นตัวแทนในหลาย ๆ เรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของความรักแล้วก็
อืม
หงส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่แบบ ชีวิตเนี่ยจะมีคู่แค่ตัวเดียว
คู่เดียว
ต้องติดกันอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าแยกกันได้
เอาไม่ไม่จริงๆจริงๆมีหลายแบบตอนนี้เขาก็ทำให้มันดูสื่อถึงเรื่องของความรัก
ความรัก
ความรัก
เพราะว่าเป็นรูปแบบ
ของคู
เรื่อง
่
เหมือนน้ำแข็งใน
หัวใจเนาะ
หัวใจ
งานแต่งงาน
ใช่ใช่ใช่ที่แกะแกะ
เอออย่างนั้นแหละ
แกะแกะสลักแบบนี้นะครับดัง
เออ
อ่ะ
นั้นใครที่แบบเรียกว่าถ้าเป็นโชคเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตแต่งงาน
อ่ะ
ต้องไว้ที่ไหน
นะครับ ก็จริงๆในห้องนอนก็เหมาะ
หัว
นะครับใน
ตรงไหน
เตียง
ห้องนอน
ตรงไหน
เอ่อเขาก็จะมีทิศเหมือนกันนะก็คือทิศทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดี
อ่า
ทิศตะวันตกเฉียง
ทิศตะวันตกเฉียง
ก็เหมือนทิศที่
ใต้
ใต้
เราวางรูปคู่รักเราใช่ไหม
ใช่
อ่
อืมทิศตะวั
ใช่
า
นตก
นะครับ
หัวเตียงเหรอ
เฉียงใต้
หัวเตียง
อ่า
อาจารย์
ไม่ไม่ต้องอยู่แต่ละห้องเพราะหัวเตียงทิศไม่เหมือนกันให้ดูทิศเป็นหลัก
อ๋อ เขาบอกถ้าวางหงคู่ไว้ในห้องเยอะๆเนี่ยจะได้ลูกชายเยอะจริงเหรอ
อืม
มันอาจจะเป็นโชคในเรื่องของการมีบุตรได้ด้วย
อ๋
อ่
อ๋อ
อ
า
อาจารย์แล้วมามามา
เอาไปดูต่อ
อ่าม้านะฮะม้าอ่ามาถึง
มา มาเหยียบเงิน
อ่าเหยียบเงินนี่นี่เป็นถุงเงินเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของมงคลที่เราบอกนะครับว่าในเรื่องของความสำเร็จนะครับจะเป็นอันนี้เป็นแบบตัวเดียว
อือฮึ
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่
ขโมยเหรอขโมยอะไรเรา
ไอ้นี่
ขโมยอะไรล่ะ
ไปทะเลาะกับสามีมาที่ไหนเนี่ยฮะทำไม
ไปเลย
ขโมยอะไรมาจัดของมาจัดของ
อาจารย์คะทุกทีจะเห็นมาข้างหลังใช่ไหม
เอ อ
วันนี้มาข้างนี้ก็เลยนึกว่าขโมยเข้าบ้านไง
ไม่เป็นไรเปลี่ยนบ้างแต่ว่าตอนนี้มาต้อนรับคุณผู้ชม
มาจัดของ
อ่ะ
ก่อนไหมคะ
เอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะจากกับพวกเราเหมือนเดิมในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
ลืมอะไรไหมคะวันนี้วันอังคารอาจารย์ช้าง
อ่า
มาขโมยอะไรบ้าน
อ่านะครับ
วันนี้มาทำไมยังไง
มาทำไม
ตาม
คะ
มาทำอะไรคะเนี่ย
ตามสัญญาที่คุยไว้แล้วนะครับว่า
ว่า
ว่า
จะมาจัดเต็มเรื่องสัตว์มงคล
ว่าวันนี้มีอะไรเนี่ยมาให้พวกเราอ่ะดูบ้าง
อ่า
อ่า
จัดเต็มแบบที่เคยสัญญาไว้หรือเปล่า
ค่ะ
คุณหนิงขอดูเนี่ยต้องให้ดูก่อนเลยมังกรมังกร
มัง
อ่
โว้ย
กร
านี่
เอามาดู
ไหนอ่ะ
มาดูมังกร
อันนี้เด็ดแน่นอนนะครับ
มังกรตู
สรรพคุณเนี่ย
อ่า
อ๋อสวยเชียว
ไม่ต้องพูดถึงเลยมีความสามารถนี่ประตูบ้านเราเปิดเข้ามาหน้าหน้าบ้านอยู่ไหน
ประตูบ้าน
อันนี้นะบาน
อันหน้าบ้านอยู่ทางนู้น
อ่ะ
ซ้ายมือของบ้านคือทางด้านนี้ก็เอามังกรเนี่ย
นี่ไง ว่านะอ่าไว้ข้างในฝั่งนี้
อ่ามาไว้มาไว้ทางฝั่งซ้ายมือด้านนี้อ่า
อ๋อ
เออต้องไปหามาไว้ที่บ้านบ้างเนอะอยากให้
โอเค อ่ะแล้วถ้าวางไว้ตามพวกทิศอื่นของบ้านมีทิศอะไรบ้าง
ก็จะมีทิศตะวันออกเนี่ยสามารถไว้ได้เขาจะเป็นการส่งเสริมโชคของคนที่เป็นแบบ ผู้ชายในบ้าน
อืม
ค่ะ
อ่าหรือว่าบ้านไหนที่แบบมีลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าตั้งมังกรก็ทำให้แบบมีพลังมีความฉลาดมากขึ้น
เออเออเอ๋มี
เอาไหมเอา
แต่
อ่า
เออ
แต่
ไหมเอาไหม
จะได้เป็นเจ้าคนนายคนเนาะ
หมายถึงว่า
เออเอา
แต่หมาย
อ่า
ไหมเอาไหม
เอาเอาเอา
ถึงว่าถ้าพูดถึงลูกชายเนี่ยต้องอยู่ทิศตะวันออกนะ
ทิศตะวันออก
เออ
ทิศตะวันออก
อ่า
จริงมังกรกับหงส์ก็มักจะอยู่
ค่ะ
มาด้วยกัน
คู่กันไหมคะมาด้วยกัน
คู่กันคู่กันนะครับ
มันมันมีตำนานหรือว่าจำเป็นจะต้องคู่
อืม
จริง
กันหรือเรื่องเล่าไป
จริงๆสองอย่างเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งหยินและหยาง
อืม
มังกรเนี่ยคือหยางคือความคึกคักคือพลังคือแสงสว่าง
ค่ะ
อืม
หงส์เนี่ยก็เปรียบเสมือนของความเป็นหยินนะครับมังกรเนี่ยเหมือนผู้ชายเมื่อกี้เราบอกว่า
อืม
เหมือนผู้ชายหงเป็นผู้หญิงไงหง่เหนือมังกร
อา อ่า โอ้ดู
อ่ะไปดูหงกัน
อินอ่าไปดูหงส์กันหงส์เนี่ยก็เป็นนะบางที่เนี่ยเขาเป็นที่เป็นตัวตัวแบบนี้แปดตัว
อืม อืม
ค่ะ
ก็มีนะครับแต่ว่าวิธีการตั้งเนี่ยด้วยความที่ม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไหว
ค่ะ
นะครับไม่ควรจะวางอยู่ด้านหลังในการทำงาน
อืม
สมมตินั่งทำงานเนี่ยบางคนเอาไปวางไว้แบบ
อ่าฮะ
หลังโต๊ะทำงานนี้ไม่ได้
อ่า
อือฮึอือฮึ
หลังโต๊ะทำงานมันควรจะนิ่งๆเรียบๆมากกว่า
อือฮึ
ส่วนใหญ่คนชอบไปวางบนแบบเขาเรียกที่ชั้นหลังโต๊ะทำงานที่เป็นที่จัด
นะครับ เอ่ออะไรเงี้ย นะครับจริงๆควรจะอยู่ด้านหน้า
โต๊ะเออ
ค่ะ
ของเรานะครับบริเวณที่ทำงานนะครับหรือว่า
อืม
บริเวณทิศใต้
อืม
ของห้องของเราในห้องทำงานเพราะว่าจะส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จแต่ว่าฝากนิดนึงคือว่าอย่าลืมว่าเราย้ำกันว่าคนที่เกิดในปีชวด
ทิศใต้ อ่า
จะเป็นปีอ่า
ไม่ควรมีม้า
ไม่ควรมีม้า
หรือถ้าเกิดสมาชิกในครอบครัวเกิดในปีชวดเนี่ยอ่าก็
ปีชงกันเนาะ
ก็ไม่ควรมีม้า
ก็ไม่ควร
ก็หลีกเลี่ยงไปหาแบบอื่นตั้งดีกว่า
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
ต่อไปนะคะ เป็นคล้ายๆสิงโตแต่ว่ามีปีกด้วย
อ่านะครับ
อ่า เรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้ก็คือปีเสียถือว่าเป็นของมงคลที่มี
ค่ะ
ความเป็นลูกครึ่งหลายอย่างนะครับมา
ลูกครึ่งอะไรบ้าง
มาจากเท้าเป็นสิงโตนะครับลำตัวเนี่ยเป็นกวางปีกเป็นนกนะ
อืม
อืม
ครับตัวเสียดมากมังกรเนี่ย
หน้า ความสามารถยังไงคะ
ยังไงอะคะ
อ้าวเราเห็นแบบเหาะเหินเดินอากาศ
อ่
อ๋อ
อ่าลงไปในน้ำก็ได้ดำดินก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลที่บ่งบอกถึงเรื่องของอำนาจวาสนาเวลาการใช้งานหรือว่าเวลาตั้งเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่า
า อ่า อืมตั้งยังไง
เขาตั้งยังไงดีนะครับคือมังกรเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจร้านค้านะครับหรือ
อืม อืม
ค่ะ
ว่าคนที่ทำงานก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับก็จะมีตำแหน่งที่แนะนำนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าสมมติเรานั่งทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเรา
อืม
อันนี้หมายถึงออฟฟิศใช่ไหมคะ
ออฟฟิศโต๊ะทำงาน
ตั้งเข้าหรือตั้งออก
หมายถึงว่าถ้าเป็นโต๊ะทำงานในบ้านในส่วนของโต๊ะทำงานก็ก็วางได้ด้วยเหมือนกัน
ก็ได้ด้วยเหมือนกันได้เหมือนกันสมมตินี่เรานั่งผมนั่งทำงานอยู่ซ้ายมือของผมคือข้างนี้
อ่า
อ่า
อ่านะครับก็สามารถมาวางไว้ทาง
เอาไว้ข้างซ้ายมือ
วางเข้าตัววางเข้าตัวหรือเปล่า
อ่าวางวาง
เอาเอาเอาหัวมังกรหันหาเราใช่ไหมคะ
เอ่อ หัวเนี่ยไม่ซีเรียสเพราะว่ามังกรแต่ละแบบเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมังกรที่กลับมาคาบเขาเรียกว่าเป็นคาถายู่อี
ท่าทาง
ค่ะ
หัวมันก็จะหันกลับมาจะมีแบบที่หันออกไปข้าง
อืม
โอ้โห
หน้าก็มี
อืม
นะครับหรือ
แค่ขอให้อยู่ข้างซ้ายมือของ
ซ้าย
ข้างซ้าย
ซ้
มือ
ผู้นั่ง
มือ
าย
ของ
นะครับ
อ่า
ผู้นั่งนะคะ
ต้องต้อง
ของผู้นั่ง
ของผู้นั่ง
วางเฉพาะโต๊ะทำงานหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนก็ได้
แนะนำเป็นโต๊ะทำงานดีกว่า
มาดูบ้านเรา
อ่าสมมติ